เพลิงไหม้บ่อขยะหล่มสักคุมเพลิงได้แล้วกระทบพื้นที่สามตำบล จากเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะของเทศบาลเมืองหล่มสักหมู่สี่ตำบลหนองสว่างอำเภอหล่มสักแจ้งว่าได้รับรายงานจากเทศบาลเมืองหล่มสักโดยคาดว่าสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากการสะสมของแก๊สมีเทนใต้กองขยะที่หมักหมมนานจนเกิดการลุกไหม้ เหตุการณ์เพลิงไม่ได้สร้างกลุ่มควันและฝุ่นละอองฟุ้งกระจายทั่วพื้นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทั้งระบบทางเดินหายใจและการมองเห็นรวมถึงบดบังทัศนวิสัยบนถนนหล่มสักเมืองเลยสาย ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นอกจากนี้ยังมีกลิ่นเหม็นและควันพิษปกคลุมพื้นที่โดยรอบ ขยะถูกไฟไม่กว่า สอง ไร่จากพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ไร่โดยบ่อขยะดังกล่าวถูกใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบครอบคลุมหมู่ สี่ ตำบลหนองสว่าง หมู่ สาม ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก และตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า เทศบาลเมืองหล่มสักได้ระดมรถดับเพลิง สิบแปด คันรถแมคโคร สอง คัน และเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย คนพร้อมประสานหน่วยงานใกล้เคียงเข้าระงับเหตุและควบคุมเพลิง พร้อมตั้งศูนย์อำนวยการและแจกหน้ากากอนามัยให้ประชาชนในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วเหลือเพียงกลุ่มควันบางส่วนโดยยังเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง